안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงซานะจาก Twice กันนะครับ ในตอนนี้นั้นซานะได้มีการออกมาพูดถึงผ่านสื่อและก็ผ่านรายการนะครับ ว่าเธอนั้นมีคลิปวิดีโอที่อยากลบออกไปจากเว็บไซต์ ลบออกไปจากสื่อโซเชียลมีเดียในตอนนี้ให้หายไปจากโลกนี้เลยก็ได้ ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องราวที่ร้ายแรงนะครับ แต่ว่าในตอนนี้นั้นวันซ์เนี่ยกลับขำนะครับกับสิ่งที่เธอนั้นเนี่ยอยากลบออกไปจากโลกโซเชียลมีเดียถ้าทุกคนอยากรู้เนี่ยว่าอะไรที่ซานะนั้นอยากลบไปนะครับก็ติดตามต่อไปกันได้เลยที่ในคลิปวิดีโอนี้ ซึ่งซานะนะครับได้มีการให้คำสัมภาษณ์นี้ผ่านรายการวาไรตี้ที่ซานะแล้วก็สมาชิกจาก Twice เนี่ยไปออกรายการนะครับซานะเธอได้บอกว่าเธอนั้นมีวิดีโอที่ต้องการลบออกไปอยู่เหมือนกัน ซึ่งวิดีโอนี้นะครับก็เป็นวิดีโอเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ที่ซานะเนี่ยได้เข้าร่วมรายการวาไรตี้นะครับแล้วก็มีซีนหนึ่งที่เธอนั้นง่วงนอนนะครับง่วงนอนมากๆจนไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้แล้วเหมือนสมองแล้วก็แบตเตอรี่ทุกอย่างเนี่ยมัน down หมดแล้วนะครับมันลดลงไปจนแทบจะไม่เหลือที่จะให้มาถ่ายรายการต่อแล้ว แต่ว่าด้วยความเป็น Twice ในตอนนั้นที่โด่งดังมากๆนะครับก็จำเป็นที่ต้องเข้าร่วมรายการต่อแล้วก็ถ่ายทำรายการนั้นจนจบไปนะครับนั่นก็คือรายการ Trick and Two นั่นเองนะครับที่ออกอากาศในปีนั้น และ Twice เนี่ยก็เป็นแขกรับเชิญพิเศษในรายการครั้งนั้นด้วย ถึงแม้ว่าแต่ก่อนหน้านี้จะมีการทำงานมาอย่างหนักขนาดไหนนะครับแต่ว่าก็ต้องขุด energy ของตัวเองนั้นมาถ่ายรายการนี้ต่อ แต่ว่าซานะของเรานั้นนะครับคงจะไม่ไหวแล้วจริงๆ คงจะง่วงมากๆ ในตอนที่กำลังถ่ายทำรายการอยู่นั้น มีซีนหนึ่งนะครับที่ซานะนั้นเนี่ยแทบจะหลับอยู่แล้วกลางรายการเลย เหมือนตัวเองนั้นไม่รู้สติแล้วนะครับเหมือนหลับในไปแล้วด้วยซ้ำซึ่งในซีนนั้นเองเนี่ยทางรายการก็ได้จับภาพเอาไว้ได้นะครับหากใครเนี่ยที่ติดตาม Twice มาน่าจะได้เห็นมีมนี้จะได้เห็นวิดีโอนี้เนี่ยกันบ่อยครั้งมากๆเพราะแฟนๆนั้นเนี่ยก็หาเอามาแกล้งซานะกันอยู่บ่อยๆ และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีภาพกิฟต์ต่างๆอีกมากมายนะครับรวมไปถึงตอนที่ซานะนั้นเธอรู้ตัวแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วเรียกสติของตัวเองกลับมาได้นิดนึง แล้วก็มายืนปรบมือนั่งปรบมือไปกับเพื่อนๆในรายการนะครับแต่ว่าสตินั้นก็ยังแทบจะไม่มีอยู่เหมือนเดิมตาเนี่ยจะไม่ลืมอยู่แล้วนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีซีนตบมืออีกมากมายเลยที่แต่ละคนนั้นเนี่ยมีพลัง energy ต่างๆ แต่ซานะเธอแทบจะไม่เหลือ energy ไม่เหลือแบตเตอรี่ในการถ่ายงานแล้ว เมื่อเปิดคลิปวิดีโอนี้ออกมานะครับเพื่อนๆในวง Twice ที่อยู่ในรายการตอนที่กำลังถ่ายทำอยู่นั้นเนี่ยก็หัวเราะกันหนักมากๆ เพราะว่ามันน่ารักตัวก็ตลกจริงๆนะครับซานะเนี่ยได้อธิบายไว้นะครับว่าในตอนนั้นเธอเนี่ยแทบจะไม่ได้นอนเลยเป็นเวลา สาม วันติดต่อกัน แถมยังบอกต่อด้วยนะครับว่าในตอนนั้นเธอคิดว่าเธอกำลังตื่นอยู่แล้วก็กำลังขยันขันแข็งมากๆเลยกับการถ่ายรายการ แต่ความเป็นจริงแล้วเธอเนี่ยได้เผลอหลับไป และซานะเนี่ยยังได้บอกต่อด้วยว่าวันนี้ในรายการนั้นจะมีคนนำภาพนี้เนี่ยมาเปิดอีกครั้ง เธอนั้นแทบอยากจะลบทิ้งเลยเพราะมันเป็นอะไรที่ตลกมากๆ จนเธอนั้นเนี่ยมองที่ไรเห็นที่ไรก็อดขำไม่ได้ทุกที แฟนๆนะครับหลังจากที่เห็นซานะออกมาพูดแบบนี้แล้วเนี่ยก็กลับไปย้อนดูแล้วก็มาพูดกันนะครับว่าซานะนั้นเธอก็น่ารักมากๆและก็ดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยคนที่ง่วงมากๆเนี่ยก็บางทีเนี่ยอาจจะควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับและก็รู้เลยว่าซานะนั้นในตอนนั้นเนี่ยเธอทำงานหนักขนาดไหน TWICE แต่ละคนนั้นต้องทำงานกันอย่างหนักมากมายนะครับกว่าที่จะมาเป็น TWICE Girl Group แห่งชาติได้อย่างทุกวันนี้ต้องผ่านอุปสรรคต่างๆทำงานกันอย่างหนักมากๆและก็เหนื่อยกันมากแน่นอนและก็ยังมีแฟนๆที่เป็นห่วงนะครับบอกว่าในตอนนี้นั้นอยากให้ซานะเนี่ยพักผ่อนให้เยอะๆอยากให้ทาง JYP นั้นให้ TWICE ทุกคนเนี่ยทำงานกันแบบพอดีพอดีไม่จำเป็นที่จะต้องหักโหมเหมือนตอนแรกๆแล้วก็ได้ขอแค่สมาชิกทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงพักผ่อนกันอย่างเพียงพอได้กินกับข้าวอร่อยๆได้กินอาหารที่อยากกินนั้นแฟนๆก็มีความสุขมากแล้วแต่แฟนๆหลายๆคนเลยเนี่ยก็ไม่อยากให้วิดีโอนั้นถูกลบไปนะครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้แฟนๆเนี่ยยิ้มได้หัวเราะได้แล้วก็มีความสุขตลอดมาซึ่งมันก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะครับที่ซานะเนี่ยเธอเป็นตัวของตัวเองมากๆง่วงก็คือง่วงนะครับทุกคนไม่ว่าจะถ่ายรายการอยู่อย่างขนาดไหนเนี่ยถ้าคนมันง่วงแล้วเผลอหลับไปเนี่ยยังไงก็คือง่วงเหมือนกันนะครับแต่เรื่องราวที่ซานะเนี่ยเผลอหลับกลางรายการเนี่ยในตอนนั้นก็ไม่ได้เป็นดราม่าแต่อย่างใดนะครับจนมาถึงทุกวันนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นดราม่าแถมยังมีคนออกมาพูดถึงแล้วก็บอกกันว่าซานะเนี่ยเธอน่ารักมากๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ซานะออกมาแชร์ให้แฟนๆนั้นได้ยินกันแล้วก็ได้รับรู้กันซึ่งคลิปวิดีโอที่ซานะอยากอยากจะลบไปออกจากโลกโซเชียลมีเดียนั่นก็คือคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับหากใครได้เป็นแฟนคลับของซานะแล้วก็เป็นแฟนคลับของ TWICE เคยดูคลิปวิดีโอนี้ของซานะกันหรือเปล่ามาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างกับคลิปวิดีโอเผลอหลับกลางรายการของซานะจาก TWICE คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ อันยอง